เพียงเพียงสวัสดีครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้ โดนบล็อกไปอีกแล้วนะจ๊ะ ช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับ อ้าวแต่ก่อนอื่นครับนี่ครับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้พันเปอร์เซ็นต์นะครับ เบิกถอนได้แน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ มาเล่นเว็บเดียวกับน้าอ้วนนะครับ สนใจทักไปเลยที่ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้า นะครับ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้า บอกเลยถอนได้แน่นอนนะครับ เมื่อวานแอดมินก็ยังแจ้งมาอยู่ ถอน ห้าหมื่นแปดพัน โอ้โห เล่นยิงปลาถอน ห้าหมื่นแปดพัน น้าบอกเล่นยังไงวะถอน ห้าหมื่นแปดพัน สุดยอดนะครับ เออ อ้าว แต่ก็กันนั้นกันนี้ทักไปเลยนะจ๊ะ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ช่องหลักนะครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาโดนบล็อกนะจ๊ะ โดนบล็อกอีกแล้วนะครับ ก็มาติดตามกันที่ช่องสองนะครับ พิมพ์ YouTube ไปเลย YouTube นะครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะ เราจะได้ไม่ขาดกันนะจ๊ะ เราจะได้ไม่ห่างเหินกันนะครับ แล้วก็ติดตาม Facebook ของน้าอ้วนด้วยนะครับ Facebook Fanpage นะครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะ อ้าว ก็เซ็งนิดหน่อยนะครับ โดนบล็อกอีกแล้ว ไม่รู้จะบล็อกอะไรนักหนานะ YouTube นะ เออ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ บอกตามตรง ก็อันนี้ก็ เดี๋ยวคงหาย แต่เห็นว่าจะสองอาทิตย์อีกแล้ว ก็อันนี้ติดตามกันที่ช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองก่อนนะจ๊ะน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ไปกด Subscribe กันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของน้าอ้วนนะจ๊ะ
ยอดไปเลย
แนะนำแนวทางนะครับ อย่างด่านนี้นะด่านนี้นะ
มองอะไรที่สุด องค์ราชา
ยิงนะครับ ถ้าน้าแนะนำคือน้าแนะนำให้เล่นยิงที่ไอเทมหลักๆนะครับ ไอเทมหลักๆนะ เออ และยิงเวลายิงยิงเป็นชุดๆนะครับ ปั๊บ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  ไม่โดนเปลี่ยนนะครับ เออ เราไม่ยิงแบบทิ้งขว้างเด้อ อ่า นี่เพิ่มเป็นยี่สิบให้เลย จัดไป แตกไหม ไม่แตก อ่ะ ไม่แตก ไม่แตกก็เปลี่ยนนะครับ รอไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวรอหาตัวอื่นมานี่ อ่ะ ไม่แตกก็ปล่อยไป ไม่ซี อ่า นี่ รับเสด็จ รับเสด็จ ไม่แตก มีตัวมาบังใช้วิธีการช็อต นี่ ช็อต อย่างนี้ครับ ช็อตเด้อทุบมาเดี๋ยวสวยๆ
เจ้าคู่ควร
เปรี้ยงเขาให้
จงลงมา
แปดร้อยโอ้ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ อ่า อ่ามาช็อต อ่ะกระสุนโอ้กระสุนฟรีได้โอ้โหนัดละยี่สิบด้วยเยี่ยมได้แล้วโอ้ได้ตั้งร้อยหนึ่ง
อาวุธเธอปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะจ๊ะถ้าได้กระสุนฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเลิกยิงเลยครับตรงนี้นะจ๊ะถ้าได้กระสุนฟรีนะแนะแนะนำให้เก็บกระสุนไว้ยิงบอสนะครับอย่าไปยิงปลาอื่นนะไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะจ๊ะ รอยิงบอสอย่างเดียวครับรอยิงบอสอย่างเดียว นี่ก็น่าจะใกล้เปลี่ยนน้ำแล้วเพลงมันเปลี่ยนแล้ว อ่านี่ไงเปลี่ยนละ อ่าฉากตรงนี้นะครับถ้าเป็นกระสุนปกติจะยิงก็ยิงได้นะเพราะว่ามันสามารถลุ้นอั่งเปานะครับแต่น้าไม่ลุ้นนะเพราะว่าอันนี้เป็นกระสุนฟรีนะน้ารอไปอัดบอสมังกรทองเลยนะครับมังกรทองแตกได้ถึงสี่ร้อยแปดสิบแปดนะจ๊ะหงอคงแตกได้ถึงห้าร้อยแปดสิบแปดเอ้ยหก หกแปดแปดนะครับ ส่วนเรือนะครับเรือโจรสลัดแตกได้ถึงแปดร้อยแปดสิบแปดเลยนะครับอ้าวถ้าสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับทักไปได้เลยที่ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ น้าบอกเลยที่นี่เขาชัวร์จริงๆนะครับ ถอนได้แน่นอนนะครับถอนได้แน่นอนถ้าไม่โกงไม่มีอะไรตุกติกนะครับถ้าพี่เล่นกันแฟร์ๆเว็บเขาก็แฟร์กับพี่แน่นอนนะจ๊ะบอกเลยจ้ะอ่าโอเคก็ไปลองพูดคุยแอดมินนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแอดมินรอท่านอยู่นะครับ อ้าวมาแล้วมังกรทอง อัดแต่มังกรนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่าช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าไม่มีคู่แข่งเลยนะไม่มีคนมาแย่งเรานะเราค่อยๆเลี้ยงไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่านี่ได้กระสุนเพิ่มไหมไม่ได้ ยิงได้นะถ้ามีถ้ามีกระสุนฟรียิงเพิ่มได้นะครับยิงเพิ่มเพื่ออะไรเพื่อเผื่อได้กระสุนฟรีเพิ่มนะจ๊ะ เอามา นี่ทักซิโนทักษิณายกครบสี่ทางแล้ว มานะว่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอะอีกวนอีกครั้งหนึ่งวนรอบแรกอาจจะไม่แตกวนรอบสองนี่แหละนะว่ามีลุ้น เล่นแล้วต้องจับทางด้วยนะครับต้องจับทางด้วย มีการคาดเดานะครับต้องมีการคาดเดาเพื่อให้จับทางให้ได้นะครับ เอานี่ไงเสร็จโอ้โหเหลือศูนย์สี่สิบเจ็ดนัดไหนมาดูซิเป็นยังไง โอ้ โอ้ ถ้าจะเยอะโอ้ย เยี่ยม โอ้ยหกพันจ้า เรียบร้อยครับ สบายๆเลยเข้ามาห้าพันนั้นนี่ทะลุหมื่นไปแล้วครับ เอออ่ะกระสุนยังเหลือตั้งสี่สิบเจ็ดนัดอ่ะก็ยิงไปไม่เป็นไร ไม่ซีอ่ะยิงไป ยังมีกระสุนเหลือนะครับ เพราะนั้นก็ยิงไปแต่ก็หวังผลหน่อยนะหวังผลหน่อยนะแต่ว่านี่ก็ถือว่า happy ละ หมื่นสามร้อยนะครับได้หมื่นสามร้อยแล้ว happy อ่าเผื่อก็ได้กระสุนฟรีมายิงเพิ่ม จะเปลี่ยนน้ำแล้วด้วยเสียงเปลี่ยน สิบสองนัดสุดท้าย เผื่อมีอะไรแตกอ้าว อ้าวโอเค อ่าโอเคครับวันนี้ก็จบนะครับที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ นะครับเข้ามา ห้าพัน นะจ๊ะกำไร ห้าพันสามร้อย นะครับสบายๆอย่าลืมนะครับติดตามกด subscribe นะอ้วนก๊วนยิงปลาสองด้วยนะครับไปแล้วจ้า